สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับรายการปทุมธานีเวลาดีมีสาระกันอีกเช่นเคยครับสำหรับในวันนี้เราพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่นะครับเนื่องจากว่าในอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงช่วงของเทศกาล ขึ้นปีใหม่นะครับในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับซึ่งรัฐบาลเองก็ให้มีวันหยุดตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็ได้หยุดยาวกันถึง ห้า วันเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูการทำงานนะครับในการอำนวยความสะดวกของทางด้านตำรวจทางหลวงนะครับซึ่งจะ ให้บริการในเรื่องของการจราจรในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้ความเร็วสำหรับรถที่จะขับขี่ออกไปนอกสถานที่ไปยังต่างจังหวัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกันนะครับซึ่งรับผิดชอบเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของรอบๆกรุงเทพมหานครนี่เองครับเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราก็ มาอยู่กับพันตำรวจตรีปริญญากลิ่นเกษรนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการหนึ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับสารวัตร
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจร ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับก็
ก็
ในทุกๆปีครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลเราก็จะมีการเตรียมความพร้อม หลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเรื่องด้านเส้นทางด้านการให้ความช่วยเหลือด้านการให้บริการแล้วก็ในเรื่องการกวดขันวินัยจราจรครับ
ครับ ทีนี้ในส่วนของพื้นที่ของสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งเองเนี่ยรับผิดชอบในเขตไหนบ้างฮะ
ตำรวจทางหลวงสถานีหนึ่งเนี่ยจะรับผิดชอบนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็อยุธยานะครับโดยเฉพาะเส้นทางปทุมธานีอยุธยาจะเป็นเส้นทางสายหลักพหลโยธินเอเชียนะที่จะมุ่งออกไปสู่ภาคอีสานและภาคเหนือครับ
แล้วในเรื่องของ การ อำนวยความสะดวก ด้านการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่นะทางตำรวจทางหลวงเองนะมี การให้บริการเกี่ยวกับด้านไหนบ้างครับสำหรับในปีใหม่ปี
คือหลักๆของเราเนี่ยจะดูแลถนนหลวงซึ่งเป็นถนนใหญ่นะครับประชาชนใช้เป็นเส้นทางสายหลักเดินทางกลับบ้านนะครับ ในทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะเส้นพหลโยธินที่จะไปทางวังน้อยมิตรภาพนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่ตลอดท้ายแถวบางครั้งยันไปถึงต่างระดับรังสิตนะครับเราก็จะมีการเตรียมเปิดช่องทางพิเศษ การเปิดช่องทางพิเศษของตำรวจทางหลวงจะไม่เหมือนอย่างที่ ชมเห็นทั่วไปนะครับ เราจะเปิดยาวเลยตั้งแต่ อำเภอบางปะอินไปถึงวังน้อยซึ่งเป็นระยะทางประมาณสามสิบกิโลซึ่งการเตรียมความพร้อมก็จะต้องใช้หลายหน่วยส่วนที่กำลังกันไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยหรืออาสาสมัครต่างๆใช้กำลังไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย นายครับ
ครับ สำหรับปีนี้เนี่ยทางตำรวจทางหลวงเองเนี่ยมี สิ่งที่ พิเศษหรือว่าที่จะมอบให้กับประชาชนเนี่ยมีอะไรบ้างฮะที่ที่
ในทุกๆปีเราก็จะมีการให้บริการ อยู่ตามสองข้างทางนะครับเขาจะเรียกหน่วยบริการตำรวจทางหลวง
ครับ
หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง ซึ่งจะมีอยู่บนถนนทุกเส้นทุกสายนะครับตามหน่วยบริการก็จะมีกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นการ ให้กับประชาชนเพื่อเป็นการแก้ง่วงไม่ว่าจะเป็น น้ำดื่มผ้าเย็นกาแฟที่ให้บริการฟรีไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าต่างๆบางหน่วยมีมากหน่อยก็อาจจะเป็นบริการหมอนวดนะบางหน่วยก็มีบริการซ่อมรถเบื้องต้น
ครับ
ใครขับรถมาแล้วไม่มั่นใจสภาพปัญหารถก็สามารถแวะเข้าใช้บริการได้อันนี้เป็นต้นนะครับครับ
ครับ ทีนี้ทราบว่าปีใหม่นี้มี เอ่อเห็นบอกว่ามี ผ้าเย็นที่เก็บได้ถึงแปดชั่วโมง
ครับ
เลยใช่ไหมครับ มีมีคุณสมบัติยังไงครับผ้าเย็นตัวนี้
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาผ้าเย็นผ้าเย็นมาโชว์นิดนึงครับผ้าเย็น ครับนี่ก็เป็นผ้าเย็นนำเข้าที่ท่านผู้บังคับการทางหลวงนะครับท่าน
ครับให้ท่านผู้ชมเห็นนิดนึงนะฮะ
ครับ
อ๋อตัวนี้นะฮะ
อันนี้นะครับ บนหน้าก็จะเป็นรูปท่านผู้การแล้วก็ยืนกับเด็กๆอันนี้ก็จะเป็นการสื่อความหมายว่า ในการขับรถขับราเนี่ยให้นึกถึงคนข้างหลังนะครับ
ครับ
ด้านบนก็จะเขียนว่าสวัสดีปีใหม่สองห้าห้าเจ็ดด้านล่างก็จะมีคำขวัญของท่านผู้บังคับการ ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทางนะครับ คุณสมบัติของผ้าเย็นนี้นะครับเวลาเราฉีกออกมา เราฉีกออกมามันก็จะมี ที่คลิปสามารถเก็บได้
ครับ
คุณสมบัติของผ้าเย็นเวลาเราดึงออกมามันจะทำปฏิกิริยากับอากาศ
อืม
เราสะบัดปั๊บ ผ้าเย็นก็จะเย็นขึ้นมาทันที
ครับ
สามารถเอาไปปิดหน้าผากหรือว่าแปะไว้ที่คอ ความเย็นเนี่ยจะอยู่ได้ถึงแปดชั่วโมง
ซึ่ง
หรือถ้าเราใช้เสร็จแล้วยังไม่ครบแปดชั่วโมงเราสามารถพับเก็บแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็คลิปเก็บนะครับ อยากจะใช้ใหม่ก็ดึงออกมาอีกแล้วก็สะบัด ก็ใช้ได้อีกรวมแล้วแปดชั่วโมงครับนี่เป็นผ้าเย็นอัจฉริยะ
ครับ ซึ่งจะมีแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางสัญจรในเขต
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองให้คุณพิสิทธิ์ดูนะ
ครับ ครับ
อันนี้นะเราฉีกออก
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือผ้าเย็นที่ใช้งานได้แปดชั่วโมงนะครับ ที่เรียกว่าเป็น
อ่านี่นะฮะ สะบัดปั๊บ
ครับนะ
นะฮะคุณพิสิทธิ์ดมนะฮะจะเป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ผมก็แปะ
กลิ่นกลิ่นหอมนะท่านผู้ชม
ครับ อ่านี่นะฮะแปะไว้อย่างนี้ แล้วเวลาขับรถมันก็จะเย็นตลอด
นี่นะพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้ความเย็น เหมือนกับผ้าเย็นที่เราใช้อยู่
ครับ
นะครับในปัจจุบันนะพอเราเลิกใช้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
สามารถพับเก็บ
พับเก็บลงไปได้นะครับ
อันนี้หมายความว่าต้องไม่เปื้อนนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็พับเก็บเข้าไป
ซึ่งไม่มีจำหน่ายนะฮะผ้าเย็นนี้
อ่าไม่มีครับอันนี้เป็นนำเข้าที่ท่านผู้การท่านเอามานะฮะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเราก็เก็บไว้ครับ อยากจะใช้อีกสองชั่วโมงเกิดง่วงก็เปิดมาอีกเวลาเปิดมา ก็เหมือนเดิมครับสะบัดนิดนึง
อืมครับ
ความเย็นก็จะมาทันทีอ่าลองใหม่ที
อืม เนี่ยความเย็นก็ยังมา
ครับ
ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมฮะท่านผู้ชมนะครับ ที่สำคัญกลิ่นก็ยัง หอมสดชื่น
ธรรมชาติครับ
นะครับไม่เหมือนกับผ้าเย็นทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งดีๆนะครับที่ทางตำรวจทางหลวงเองนำมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของ ผมไม่อยากจะใช้ว่ามาตรการเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในตัวของตัวผู้ใช้รถเองแล้วก็ผู้ร่วมเดินทางนะฮะในเรื่องของการขับรถต่างๆก็ควรที่จะใช้ความเร็วให้มันอยู่ในตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ ครับ
ไว้ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าสังเกตว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยก็ นับวันก็จะสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับแม้ว่าจะมีมาตรการในการรณรงค์ต่างๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางตำรวจทางหลวงเองก็ต้องมีมาตรการในการที่จะป้องปราม
ครับ ครับ
นะครับในการที่จะ นำอุปกรณ์
ครับ
สำหรับมาตรวจจับความเร็วสำหรับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ
ครับ
ทั้งนี้ก็คือ เป็นการ จับเพราะรักนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปตำรวจทางหลวงจะไปเกลียดชังอะไรพี่น้องประชาชนก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันตรงจุดนั้นอยากให้
ครับ
สารวัตรพูดถึงในเรื่องของ มาตรการที่ทางตำรวจทางหลวงเองจะนำมาใช้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของการตรวจจับความเร็วในเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยอยากจะให้สารวัตรพูดถึงในสองหัวข้อนี้นิดนึงครับ
ครับ คือทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยตำรวจทางหลวงพยายามที่จะหามาตรการมาลดอุบัติเหตุลดการสูญเสีย สังเกตได้จากการเอาผ้าเย็นมาให้ใช้เนี่ยคือ ไม่ต้องการให้ประชาชนง่วงเวลาขับรถ
ครับ
ครับหรือมาตรการกวดขันทางกฎหมายเนี่ยก็เป็นมาตรการทั้งป้องปรามทั้งเตือนทั้งลงโทษผู้กระทำผิด นะฮะเพื่อ เป็นการลดอุบัติเหตุ การยิงความเร็วก็เหมือนกัน
ครับ
การขับรถเร็วเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ ที่สูงมาก
ครับ
การดื่มสุราแล้วขับรถ ก็อีกเช่นกันนะครับเพราะนั้นเราพยายามทำทุกๆทางควบคู่กันไปนะครับ ทีนี้ในเรื่องการยิงความเร็วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีกล้องเป็นระบบเลเซอร์อินฟราเรดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งสามารถบันทึกภาพได้ทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
ครับ
ในเวลากลางวันเนี่ยสามารถจับภาพได้ในระยะ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรนะฮะ
อืม
ในกลางคืนสามารถจับได้ในระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ขับรถเร็วเนี่ยเราก็จะต้อง ดำเนินการกวดขันแล้วก็ส่งหมายเรียกไปที่บ้านให้เขารู้ว่าเออเนี่ยคุณขับรถเร็วแล้วนะ อีกมาตรการหนึ่งก็คือมาตรการกวดขันดื่มสุราขณะขับรถนะครับ
ครับ
อันนี้เราจะต้องกวดขันกันในช่วงเจ็ดวันอันตรายก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่นะครับ แต่ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากจับหรอกครับนะฮะอันไหนเตือนได้เราก็จะเตือนแต่บางทีกฎหมายมันบังคับไว้สมมติห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราตรวจพบบางครั้งถ้ามันเกินนิดๆหน่อยๆเอาเราก็อาจจะให้นั่งพัก ให้ดื่มน้ำสักหน่อยนึงก่อนนะครับ
ครับ
อพอเริ่มสั่งเริ่มอะไรแล้วก็ให้ไปต่อเพื่อไม่อยากให้เสียบรรยากาศในการเดินทางนะฮะ
ครับ
ถ้าตำรวจทางหลวงไปจับทั้งหมดเนี่ยบางทีพ่อแม่พี่น้องมากันเป็นรถตู้รถกระบะก็ต้องมาเสียเวลารอ หาคนขับไม่ได้ก็กลายเป็นเกียรติโกรธตำรวจทางหลวงไม่ได้กลับบ้านกันพอดีนะครับอันนี้อันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้
ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยอพอเห็นกล้องตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าใจไม่ดีนะครับเพราะว่าใครที่ขับรถมาเร็วๆเนี่ยเรียกว่า เข้า ไปอยู่ใน เครื่องบันทึกตัวนี้แน่นอนตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเรียกเป็นทางการว่าว่าอะไรครับสารวัตร
เป็นกล้องยิงความเร็วระบบเลเซอร์อินฟราเรดครับ
ครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณล้านสี่ครับ
ในส่วนของตำรวจทางหลวงเองมีกล้องตัวนี้ใช้อยู่ประมาณกี่ตัวที่ได้มาใหม่
อันนี้เป็นกล้องล่าสุดที่สามารถจับภาพเป็นวิดีโอได้นะครับ
ครับ
เราได้มาล่าสุดสิบตัวครับ ครับ
คุณสมบัติเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับต่างกับกล้องรุ่นเก่าๆที่เราใช้อยู่ตรง
คือรุ่นเก่าเนี่ยเป็นระบบเลเซอร์อินฟราเรดเหมือนกันแต่ว่าเป็นระบบภาพนิ่งคือเราจะต้องยิงความเร็วทีละคันทีละคัน
ครับ อืม ครับ
โดยใช้ฝีมือความแม่นยำของของเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
แต่สำหรับกล้องรุ่นใหม่เนี่ยเป็นระบบวิดีโอซึ่งเราสามารถตั้งทิ้งไว้หรือว่าจะติดไว้ที่หน้ารถก็ได้นะครับ
ครับ อืม
กล้องสามารถจับความเร็วได้อัตโนมัติ
ครับ
มากี่คันก็จับได้ทั้งหมด
อืม
แล้วเราก็มาคัดภาพเอาว่าคันไหนที่วิ่งผ่านเข้ากล้องมาบ้างครับ
ครับ ซึ่ง แน่นอนว่ารถที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็จะถูกบันทึกเอาไว้แล้วก็จะมีการส่งหมายเพื่อที่จะให้ไปชำระค่าปรับด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามีหมายส่งไปแล้วจะปฏิเสธว่าวันนั้นไม่ได้ใช้รถ
ครับ
ไม่ได้ขับไปในพื้นที่ตรงนั้นแล้วไม่ไปเสียค่าปรับเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าปฏิเสธอย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในภายหลังครับ
ก็มีหลายเคสนะครับที่มีคนปฏิเสธเข้ามาไม่ว่าจะโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าทำหนังสือแจ้งเข้ามาตรงนี้สามารถปฏิเสธได้บางครั้งเนี่ยรถอาจจะ
ครับ ครับ
ถูกยักยอกออกไปนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างที่แจ้งความดำเนินคดีอยู่
ครับ ครับ
อันนี้ก็ขอให้ส่งหลักฐานประจำวันเข้ามานะฮะเราก็จะพิจารณาดำเนินการให้นะครับ สำหรับ ผู้ที่ได้รับหมายเรียกแล้วแล้วไม่มาชำระค่าปรับนะครับอันนี้ต้องขอเรียนว่าเราก็จะส่งเอกสารเนี่ยไปที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปครับ
ครับ ครับ
ครับ
ค่าปรับนี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
อันนี้อันนี้เป็นกฎหมายกำหนดไว้ถ้าเป็นค่าปรับทางไปรษณีย์จะ
ครับ
ขั้นต่ำที่สี่ร้อยบาทนะครับถึง หนึ่งพัน บาทครับ
ซึ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยเวลาที่ทางตำรวจทางหลวงเองตั้งด่านจับความเร็วเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ตอนที่จะอนุโลมให้เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินเท่าไหร่ฮะ
เราตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับแต่บางที่ถ้ามีอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะลดลงมาอาจจะเหลือสักเป็นร้อยร้อยสิบนะฮะ
ครับ
แต่คงไม่ไปถึงขั้นเก้าสิบแปดสิบเหมือนความเร็วที่กฎหมายกำหนดทีนี้มันก็ มันก็อรุ่มอร่วยกันได้นะครับบางทีสภาพรถเป็นรถเบนซ์รถเก๋งที่เครื่องยนต์มันแรงๆนี่เราก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอนุโลมที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
ครับ อืมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะคือได้เห็น แบบนี้แล้วในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วนะครับทางนี้ทางตำรวจทางหลวงเองก็ไม่ได้ที่จะตั้งใจจะ จับกุมท่านผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงของเทศกาล แต่อย่างใดนะครับคือ ทั้งที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อที่ต้องการจะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนเองนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมาตรการการตรวจจับความเร็วในช่วงของ เทศกาลต่างๆนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการที่จะควบคุมผู้ขับขี่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายการดื่มสุราเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ไปขับรถขับลาซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงอยู่ทีเดียวนะครับจากการ วิเคราะห์ของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้วิเคราะห์มาแล้วว่าสาเหตุของอุบัติเหตุนั้นเกิดจากผู้ขับขี่ดื่มสุราเข้าไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือชนิดนี้กันนะครับ
อ่าเชิญครับจอดตรงนี้เลยครับ จอดตรงนี้ได้ อ่าจอดตรงนี้เลย เราถามมาเลย
สุดปอดสุดปอด
อ่าโอเคโอเค นี่นี่นี่คือผลนะครับนี่ ปรากฏว่าพี่เขาไม่ได้ดื่มมานะครับ เพราะว่าค่าค่าออกมาเป็นพาร์ทนะครับ เป็นศูนย์นะครับ นะครับ แล้วก็จะปริ้นด้วยเครื่องนี่เลยออกมาเลยนะครับ โดยอัตโนมัติครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของขั้นตอนการปฏิบัติงานอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็คือในเรื่องของการตรวจวัด ปริมาณแอลกอฮอล์จากผู้ขับขี่
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็ก็จะมาดูขั้นตอนการทำงานนะฮะ
ครับ
อันนี้ให้สารวัตรอธิบายนิดนึงครับว่าเรามีขั้นตอนการตรวจวัดยังไงบ้างครับ
คือแรกเริ่มเราต้องดูจากผู้มีความเสี่ยงก่อน
ครับ
เช่นขับรถสายไปมาเปิดมาแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์ตลบอบอวนหรือว่าหน้าแดงพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
อ่าอย่างนี้ถือว่ามีความเสี่ยงถ้าไม่มีความเสี่ยงเราก็ไม่เสียเวลาเพราะว่ารถเยอะ
ครับ
นะถ้ามีความเสี่ยงเราก็เชิญมาพี่ครับขอเชิญวัดแอลกอฮอล์หน่อยนะครับ เขาก็จะให้ความร่วมมือเพราะรู้ว่าเป็นช่วงมาตรการ นะครับเมื่อมาถึงโต๊ะของเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะมีเครื่องทดสอบแอลกอฮอล์ด้วยระบบการเป่า
อืม
ลมที่มีแอลกอฮอล์ผสมเนี่ยนะฮะมันก็ไปทำปฏิกิริยาทำให้ตัวเลขในเครื่องเนี่ย บอกค่าเราได้ว่ามีแอลกอฮอล์กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
สมมุตินะครับสมมุติ เอาให้สุดปอดนะครับ อย่างนี้อย่างนี้คือถ้าไม่มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยตัวเลขก็จะรันไปเรื่อยนะครับ
ค่า
ถ้าเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับเครื่องก็จะบันทึก นะฮะ
ครับ
เป็นคล้ายๆแบบ
ครับ
แต่ถ้าไม่เกินกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตัวหนังสือก็จะขึ้นคำว่า pass ซึ่งแปลว่าผ่านนะฮะก็สามารถเดินทางต่อไปได้ครับ
ครับ ครับ เราก็คงได้เห็นขั้นตอนการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกันไปแล้วนะครับในเรื่องของมาตรการที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ สุดท้ายนี้อยากให้ สารวัตรปริญญาได้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
ครับก็อยากจะฝากสองเรื่องนะครับ ช่วงเทศกาลเนี่ยปัญหาการจราจรค่อนข้างมากนะครับก่อนจะออกเดินทางให้ตรวจสอบสภาพเส้นทางนิดนึงนะครับจะโทรมาสอบถามตำรวจทางหลวงก็ได้นะครับ
ครับ
หรือจะสอบถามทางวิทยุเครือข่ายต่างๆก็ได้นะครับ
ครับ
ก็พยายามหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาที่คนเดินทางปริมาณมากๆ
ครับ
เช่นช่วงเย็นก่อนวันหยุดนะครับหรือว่าช่วงเช้าของวันหยุดวันแรกเนี่ยนะครับหรือถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงเวลาได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางไปเส้นทางรองเส้นทางสายที่ไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ไม่อึดอัดในการเดินทาง ประการที่สองอยากให้มีการเตรียมความพร้อมในการเดินทาง ไม่ว่าจะเตรียมสภาพร่างกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอสภาพยานพาหนะนะครับตรวจสภาพให้เรียบร้อยก่อนเดินทางและที่สำคัญอย่าดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถครับ
ครับนี่แหละครับสิ่งดีๆจากตำรวจทางหลวงที่จะนำมาสู่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางสู่ภูมิลำเนานะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะมาถึงนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพันตำรวจโทปริญญากลิ่นเกษรเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราในการมาพูดคุยในเรื่องของการให้บริการของ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกับช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับนึกอะไรไม่ออกนะครับโทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตำรวจทางหลวงพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการผมและ สารวัตรปริญญาต้องจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ